ครับวันนี้เนี่ยปามีร้านเติม UC ดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Richman Shop นั่นเองร้าน Richman Shop นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับแล้วก็เติมผ่านช่องทางหลักของทางเกมโดยตรงนะครับเพียงใช้แค่ UID แล้วก็มีลูกค้าประจำมากถึง 130,000 คนเลยนะครับสามารถเติมผ่านช่องทาง @line Richman Shop หรือว่าเพจ Richman Shop กราบสวัสดีชมท่านด้วยนะครับวันนี้กลับพบกันในเกม PUBG Mobile อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวของที่เข้าในอนาคตนะครับซึ่งเป็นพวก skin ปืนแล้วก็ชุดต่างๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับวันนี้ก็มาดูกันได้ในคลิปผมนะครับก่อนเข้ารับชมไงเนี่ยขอฝากคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะวันนี้ขอสัก 1,000 ไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้นะครับก็ที่เราเห็นในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชุดที่กำลังจะเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นชุดจัสติสนั่นเองครับไอ้ก็เป็นชุดสีขาวนะครับใช่ผมว่าน่าจะมาในกล่องคลาสสิกนะผมดูจากรูปร่างชุดต่างๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีพวกแบบเซต ต่างๆของมันเลยนะครับน่าจะมาในกล่องคลาสสิกนะหรือไม่ก็อาจจะแยกเป็นวงล้อมานะครับ อันนี้ก็เป็นชุดในส่วนของอัศวินนั่นเองนะครับก็เป็นอัศวินสีม่วงนะครับคือบอกเลยว่าเท่มาก <laughs> คือถ้าเดินนี่แบบเจอเลยอะถ้าเจอคนที่แบบยิงแหลกนะครับจังหวะนี้ นะก็ใครที่สนใจสีแบบจี๊ดจ๊าดอย่างนี้ก็สามารถมาเติมได้ผมบอกเลยว่ากล่องคลาสสิกเนี่ยของออกค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็เป็น skin ของ AWM นั่นเองนะครับลายสวยมากสีขาวทองนะครับใช่ก็อารมณ์เหมือนพวกแบบ M24 ทองนะครับแต่ว่านี้เป็น AWM ทองนั่นเองก็คือสวยมากนะครับใช่ลองดูกันได้ครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ เท่ปะผมว่าเท่มากนะคือต้องมาเก็บกันแล้วแหละจังหวะเนี้ย ก็วันนี้ผมจะมาแบบรีวิวละเอียดเลยนะครับว่าของจะมีอะไรบ้าง <coughs> อันนี้ก็เป็นกระทะนะครับเซตเดียวกับ AW นั่นเองนะครับก็สวยเลยนะเวลาใส่ก็ดูแบบหรูหรามีระดับมากนะครับจังหวะนี้ ในส่วนอื่นก็จะเป็นของที่อาจจะเข้ามาแล้วนะครับก็ทุกคนลองสังเกตได้นี่ก็เป็นกระเป๋า เฮ้ยกระเป๋ารูปทรงเท่เนาะใช่รูปทรงเท่มากเวล1เวล2อันนี้เวล2นะครับใช่ รูปทรงเท่มากเหมือนกระเป๋าไปทางจีนปะที่แบบกระเป๋าไม้เลยมันเนี้ย นะครับใช่คือสวยสวยจริง สวยมากอันนี้ก็เป็นหมวกนะครับสีขาว Star Trooper ก็เข้าเซตกับ AW นะครับตอนนี้ก็มี skin AW นะครับมีกระทะมีหมวกด้วยคือหมวกนี้เท่นะผมชอบมากดูดิ รูปทรงมันเหมือน Star Wars เนาะคือแบบเวลาเราดูก็อารมณ์คล้ายๆกับ Star Wars เลย อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น skin ของหัวนะครับซึ่งตอนนี้คือผมมีนะตอนนี้ได้เอามาย้อมแมวขายชุดนี้ก็มีแล้วนะครับใช่ ก็คืออันนี้เป็นเซตที่เขาเอามาน่าจะเอามาลงให้อีกรอบสำหรับคนที่เก็บไม่ทันอะไรประมาณนี้ นะครับ โอ้สวยเหมือนกันนะผมว่าดูทรงแล้ว อันนี้ก็เป็นระเบิดนะครับเซตเดียวกับกระเป๋าไม้จีนเลย นะครับอาจจะ ค่อนข้างรีวิวแบบไปเทียอย่างนะครับใครที่เขาเรียกว่าแบบเวลามีน้อยก็แนะนำว่าให้กด เร่งความเร็วได้นะครับหรือว่า speed ได้นั่นเองอันนี้เป็นขวานนะครับสีชมพูนะ ก็ถือว่าโอเคนะสวยเลยนะครับสวยมาก ก็ผมเหมือนว่าไอ้พวกนี้มันมาจากกิจกรรม Easter Egg ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยรีวิวไปก่อนแล้วนะครับใช่ ใช่จริงด้วยเป็นกระทะนะครับ Easter Egg จริงด้วยมี UMP นะครับขวานแล้วก็กระทะนะครับบอกเลยว่า rare มากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มานานแล้วนะกิจกรรม Easter Egg นะครับใช่ก็ลืมไปเก็บมันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล่องนะครับที่อาจจะเข้ามานะครับ โหสวยเลยเนาะรอบนี้อันนี้ก็เป็นชุดแดง นั่นเองนะครับใช่เป็นชุดแดงนะอาจจะมาจากกล่องทองหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ คิดว่าน่าจะกล่องทองนะเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็เปอร์เซ็นต์ผมว่ากล่องทองมันดีอย่างคือเวลาแบบมันการันตีเงี้ยคือแบบเวลาเราเปิดครบ30ครั้งเงี้ยครับมันก็จะ การันตีเลยว่าจะได้ของแบบสีชมพูแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยไม่เหมือนคลาสสิกนะคลาสสิกนี่คือแบบต้องพึ่งดวงแบบล้วนๆเลยนะครับจังหวะเนี้ยในส่วนของอันอื่นก็ถือว่าโอเคนะผมชอบ skin 150 นัดมากเลยเพราะว่าสวยออกแนวแบบทองๆเขียวๆว่ารอบนี้มาธีมทองเนี่ย อันนี้ก็เป็นรถ UAC นั่นเองนะครับ ก็สวยนะครับลายสีทองๆเลย นะครับคือถ้าขับผ่านนี่คือแบบสะท้อนวิบวับเลยนะจังหวะเนี้ย นะครับก็ใครที่สนใจสีทองๆเขียวๆอย่างนี้ก็มาเก็บกันได้ นะครับก็คือของเยอะมากจริงๆ โอเคครับต่อไป skin 150 นัดนั่นเองนะครับก็เป็น skin สีเขียวทอง นะครับค่อนข้างที่จะเท่มากนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นสายปืน100นัดนี้ก็อย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะครับบอกเลยว่าโหดมากปืนนี้โอเคนะครับในส่วนนี้ก็เป็น skin หมวกนั่นเองนะครับใช่ก็ลองดูได้นะครับอันนี้เลเวล1อันนี้เลเวล2นะครับ ออกตรีมสีดำเขียวทอง นะครับเวล3โอ้โหเวล3นี่เหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะ <laughs> คือแบบโอ้โหมีเขียวด้วยแล้วก็มีทองทองบนหัวด้วย นะครับจังหวะนี้คนที่ชอบแนวนี้ก็สามารถเก็บได้อุ้ยกระเป๋านี้เท่นะ ใช่กระเป๋านี้เท่มากนะครับเวล1ก็เท่แล้วเนี่ยเป็นเหมือนรูปหัวกะโหลกป่ะกลางๆกระเป๋านะครับใช่ รูปหัวกะโหลกคือสวยนะแล้วนี่ก็เป็นเวล2นะครับดูดีไปอีกขั้นหนึ่งนะครับจังหวะนี้คือสวยสวยมาก เวล3โอ้เวล3นี่คือแบบเอาออกอารมณ์แบบชนเผ่าเนาะแบบชนเผ่าพื้นเมืองอะไรมาเนี้ยว่าสวยนะสวยไปอีกแบบเลยจังหวะนี้อันนี้หน้ากาก Black Panther นะครับใช่ มีอันนี้คือเคยมีมาแล้วนะครับแต่ว่าเอามาย้อมแมวขายอีกรอบนะครับจังหวะนี้ โอเคนะครับมาถึงพระเอกของเรานะครับนั่นคือ skin ของ M4 นั่นเอง ซึ่ง skin นี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไม่ได้เข้า PUBG มานานมากๆแล้วนะครับในส่วนของ skin อัปเกรดนั่นเอง คือรวมๆก็เกือบปีกว่าได้แล้วนะครับที่ skin อัปเกรดไม่เข้ามาเลยนะครับต่อจาก skin ของตัว Sanhok นั่นเองนะครับซึ่ง M4 Sanhok เนี่ยก็คือบอกเลยว่าเข้ามาแต่ครั้งนั้นก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเลยนะครับจังหวะเนี้ยอันนี้ก็เป็น skin ของตัว M4 นะครับซึ่งบอกเลยว่าแค่เวล1นะครับทุกคนแค่เวล1ก็มีเอฟเฟกที่มันแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนสี RGB ขึ้นมาแล้วนะครับในแบบพวกปืนนะครับซึ่งบอกเลยว่าสวยมากในส่วนนี้แล้วก็ผมเชื่อว่า skin M4 นี้สามารถซื้อสี scope ไปด้วย บอกเลยว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนครับนี่แค่เวล1นะทุกคนใช่ใครสนใจก็สามารถเติมได้นะครับกับทางร้าน Richman Shop นั่นเองบอกเลยว่าตุน UC กันไว้เยอะๆนะครับจังหวะนี้บอกเลยว่าเดือนนี้กรอบกันแน่นอน อันนี้ก็เป็น Q Effect นะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างเท่นะครับฆ่าเสร็จก็จะแบบเอ้ยมีควันแบบโอ้โหเท่มาก นะครับใช่อันนี้ก็เป็นรูปร่างขั้นสูงนั่นเองนะครับใช่ก็คือแบบมันก็จะเท่กว่าส่วนตัวผมว่านะ skin ปืน M4 เนี่ยคือแค่เวล1อ่ะผมว่าคือสวยแล้วนะครับใช่คือถึงมันจะอัปเกรดขึ้นมานะครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยไม่ค่อยจะแตกต่างจากเวล1เท่าไหร่ อันนี้ตามความคิดผมนะ ผมคิดว่ามันดูเหมือนกันหมดเลยนะ จริงๆความจริงอ่ะแสงมันควรจะไปเพิ่มตอนเลเวล ขั้นสูงหรือว่าสูงสุดอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น kill feed คือสวย kill feed สวยมากนะครับ ผมบอกเลย ก็คนที่ชอบแนวแบบ RGB แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ประดับปืนนะครับใช่ความจริงอ่ะผมว่านะ มันควรจะ เอามาเป็นแบบแสงที่มันเรืองๆเงี้ยที่มัน วิ่งอยู่เนี่ยผมคิดว่าควรจะเอามาเป็นขั้นสูงหรือว่าขั้นสุดนะครับจะไม่ควรเอามาเป็นขั้นหนึ่งนะเพราะว่าถ้าขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ดูอารมณ์คล้ายๆกันหมดเลยจริงทุกคนเห็นปะคือเวล1อ่ะกับเวลสุดท้ายคือเหมือนกันเลยนะครับใช่แตกต่างกันที่ปุ่มเพิ่มมานิดเดียวเองนะครับผมว่า M4 เนี่ยแค่เวล4ก็คือคุ้มมากแล้วนะครับจังหวะนี้คือรูปร่างเหมือนกันหมดเลย <laughs> จริงๆไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็น loot box นั่นเองนะครับใช่ก็ ลองดูได้สวยนะผมส่วนตัวผมเชียร์มากเลย ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ เก็บเงินไว้เยอะๆเลยนะ บอกเลยว่าเสียเยอะแน่นอนกับ skin ปืน M4 นะครับในส่วนของซีซั่นนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยนั่นคือ skin M762 นั่นเองนะครับซึ่งเป็น skin ที่บอกได้เลยว่าฮอตฮิตที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นปืนที่คนเนี่ยนิยมใช้เยอะมากแล้วก็แรงด้วยนะครับในส่วนนี้นั่นเอง จบจาก M4 ไปแล้วนะครับหลายคนคิดว่าคงจะแบบได้พักผ่อนแล้วใช่ไหมครับหมายถึงเงินในกระเป๋าได้พักผ่อนแล้วอะไรวันนี้แต่ไม่นะครับมี skin M7 มาอีก จังหวะนี้ก็คือบอกเลยว่าสีเท่มากเข้ากับธีมกล่องทองเลยนะครับก็คือเป็นลาย เขียวทองนั่นเองนะครับสวยสวยมากๆนะครับจังหวะนี้แต่ส่วนตัวผมมีนะผมอาจจะไม่ได้เติมเปิดในส่วนของ skin อันนี้นะครับแต่ M4 เนี่ยแน่นอนชัดเจนเลยคือต้องเอามาแน่นอนนะครับในส่วนนี้นั่นเอง อันนี้ก็เป็น รูปร่างเริ่มต้นนะครับก็ค่อนข้างสวย นะครับอันนี้ปรับกราฟิกสุดเลยเนี่ยผมว่า <laughs> นะครับมีแสงระยิบระยิบระยับด้วยนะครับ ลองดูได้นะครับสำหรับคนที่ชอบ M7 เนี่ยผมว่าห้ามพลาดนะอุ้ย Q Effect สวยมากเป็นลายกลุ่มดาวนี่เองนะครับ ใครที่ชอบดูดาวนะครับก็อย่าลืมนะครับมาเก็บกันด้วยนะครับใช่แบบไปดูดาวหรือเปล่าอะไรวันนี้อันนี้ก็เป็นในส่วนของขั้นสูงนะครับขั้นสูงก็คือแบบเท่มาก นะครับส่วนตัวนะผมรอดู kill feed นะเนี่ยตอนนี้ผมว่า kill feed น่าจะเอาเรื่องอยู่อะในส่วนตัวดีไซน์ผมคิดว่าน่าจะธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากเท่าไหร่มีแค่สีทองที่แบบมันดูแพงขึ้น นะครับอันนี้ kill feed โอ้ย kill feed สวยมากจริงๆผมบอกเลยว่าเป็น kill feed ที่สวยที่สุดนะครับในบรรดา M7 ทุกกระบอกเลยก็ว่าได้นะครับผมว่า M7 ที่ผมชอบที่สุดคือ M7 Pony นะครับแต่ตอนนี้ผมว่าตัวเนี้ยคือมันมี detail ต่างเยอะนะครับแล้วนี้เป็นที่ประดับปืน สวยมากนะครับใช่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ยิงกันเนาะมีแค่ M4 น้ำแข็งนะครับกับ M16 กระดูกที่มีเอฟเฟกต์ยิงนะเดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยมีแล้วนะครับในส่วนของปืนอื่นนะน่าจะเป็นเพราะว่าเวลายิงแล้วมันอาจจะโกงนะครับอาจจะเป็นแบบเอฟเฟกต์ขึ้นมาอย่างนี้ ใช่แต่ส่วนผมชอบนะสวยมาก ในส่วนของ loot box นะครับดูทรงแล้วค่อนข้างธรรมดานะแต่ว่ามันหรูหราแหละคนโดนยิงนี่คือต้องดีใจมากอะ่ะเพราะว่านะครับกล่องแบบหรูหรามาก คือเป็นสีทองทั้งกล่องเลยนะครับตัดกับสีแดง คือแบบโอ้โหสวยสวยจริงๆโอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับใครที่ชอบปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับใช่ก็เจอกันในส่วนของคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะบ๊ายบายเจอกัน